สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงผู้เล่นบอลเร็วอีกคนหนึ่งนะครับ ที่เคยสร้างผลงานให้กับทีมชาติไทยมาแล้ว นั่นก็คือน้องเตยหัตถยาบำรุงสุข เตยก็ถือว่าเป็นผู้เล่นบอลเร็วที่มีโอกาสขึ้นมาทดแทนในช่วงที่ทัดดาวมีอาการบาดเจ็บนะครับ ช่วงที่ทัดดาวบาดเจ็บก็จะมีเตยที่เป็นบอลเร็วที่เข้ามาเสริมให้กับหน่องปลื้มจิตในช่วงนั้นนะครับ สำหรับน้องเตยนะครับก็ฟอร์มการเล่นถือว่าดีทีเดียวนะครับ สามารถบล็อกได้แต้มเสิร์ฟเอสนะครับ แล้วก็ตีบอลตีตีบอลเร็วหรือเล่นบอลเร็วนี้ได้ค่อนข้างแม่นยำนะครับ จนกลายมาเป็นผู้เล่นกำลังสำคัญในทีมชาตินะครับ และก็จะมีแฟนวอลเลย์บอลนะครับ คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ จนเมื่อประมาณ สอง ปีก่อนนะครับ ที่น้องบาดเจ็บนะครับ ต้องมีผ่าตัดทำให้ต้องหยุดเล่นเพื่อรักษาตัว และจังหวะนั้นนะครับ เหมือนได้รับโอกาสการติดต่อจากลีกญี่ปุ่นนะครับ แต่ก็ต้องอดและก็เสียดายโอกาสนั้นมากๆนะครับ น้องเคยบอกเอาไว้นะครับว่ารู้สึกท้อและก็หมดกำลังใจมากๆ ช่วงที่ต้องอยู่กับตัวเอง เพราะว่าแทบทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ หลังจากผ่าตัดไปนะครับ ต้องสู้แล้วก็อดทนทำกายภาพมาเรื่อยๆนะครับ ได้กำลังใจจากแฟนๆ และก็เพื่อนนักกีฬาด้วยกันนะครับ จนสุดท้ายนะครับ เวลาผ่านไปสภาพร่างกายก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนะครับ น้องเตยก็ได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งกลับมาเล่นกีฬาวอลเลย์บอล โดยกลับมาในนามสโมสร Diamond Food นะครับ และเจ้าตัวเองก็ได้รับโอกาสลงสนามเป็นระยะระยะมาถึงจุดนี้นะครับ แฟนๆ แล้วก็น้องเตยเองก็คงจะมีความสุข แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ ที่ได้กลับลงมาเล่นในครั้งนี้นะครับสำหรับการติดทีมชาติในปีนี้นะครับ เนยเตยหัตถยาก็ไม่น่าจะหลุด แล้วก็ทุกคนก็อยากเห็นฟอร์มมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือฟอร์มการเล่นที่เคยโชว์ไว้ในระดับชาติมาแล้วนะครับในปีนี้นะครับ ฟอร์มของน้องจะกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เราจะได้เห็นกันในศึก วี เอ็น แอล ปีนี้นะครับ โดยเกมแรกนะครับ ก็จะได้พบกับญี่ปุ่นเวลา ยี่สิบนาฬิกาในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับ ก็คอยเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจสาวไทยกันต่อนะครับ โดยเฉพาะน้องเตยหัตถยานะครับ ที่คิดว่าน่าจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับ ซึ่งเกมหลักๆที่น้องเคย สร้างผลงานเอาไว้ก็คือการเอาชนะบราซิลได้นะครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด ในรายการเวิลด์กรังด์ปรีซ์นะครับ ในแมตช์แรกนี้ก็อยากเห็นฟอร์มที่ดุดันแล้วก็ความมุ่งมั่นที่เคยมีในตัวเตยนะครับ ก็อยากเห็นมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูจังหวะเกิดที่เกิดขึ้นใน ช่วงที่เล่นชนะบราซิลในเวิลด์กรังด์ปรีซ์ที่ญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดู จังหวะที่เตยทำแต้มกันนะครับ ไทย連続ポイント。